สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะวันนี้วันนี้เอมมี่นะคะจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะหนึ่งคัน คันด้านหน้านี้เลยนะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสาม นะคะคันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะเป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างนะคะบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะราคาตั้งขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัว G นะคะปี สิบสาม นะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะของโฉมรุ่นหน้าแบนรุ่นนี้นะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยงามจริงๆนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนสำหรับใครที่สนใจนะคะและกำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะอยากให้ชมคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเอมมี่จะพาลูกค้าเนี่ยไปไล่ชมไล่ชมไล่ดูตามจุดกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าขาได้ไฟหน้าเป็นตัวไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะแล้วก็กระจังหน้านะคะโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคันนี้นะป้ายทะเบียนกไก่ทหารสี่ศูนย์ศูนย์แปดกระบี่นะคะรถมาจากกระบี่ บอกเลยว่ารถสภาพเข้าสดๆเลยนะคะยังไม่ทำการ renovate ยังไม่ทำการชงปรับสภาพเลยนะคะให้ดูสดๆเลยนะคะว่ารถเข้ามาสภาพนี้นะบอกเลยว่าปรับสภาพเสร็จเมื่อไหร่รถคันนี้นะคะจะสวยมากกว่านี้อีกสามร้อยเท่าเลยทีเดียว นะคะคันนี้นะก็มีไฟตัดหมอกโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะมีชุดแต่งสเกิร์ตมาให้นะคะ เป็นสีขาวนะสีเดิมโรงงานเลยนะคะรถคันนี้ไม่เคยกลับสีนะคะไม่เคยพลิกคว่ำไม่มีประวัติจมน้ำตัดต่อตัดแต่งมาแน่นอนนะเดี๋ยวไปไล่ชมจุดอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะเจ้าของเดิมนี้ใส่ล้อแม็ก มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นแม็กเลนโซ่ นะพร้อมยางปีสองพันสิบเก้านะคะตัวนี้ก็ยางมากับตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะคะก็มีไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างของตัวรถเลยทั้งสองฝั่งนะคะกระจกก็เป็นกระจกพับเก็บไฟฟ้านะคะ คิ้วกันสาดก็ติดมาให้แล้วครบเลยทั้งสี่บานค่ะ เดี๋ยวพาชมภายในกันเลยนะคะภายใน อ่านี่เลยนะคะให้ชมรอยนะคะ ตรงนี้ก่อนเลยนะคะเม็ดอาร์คนะคะรอยตามจุดเม็ดอาร์คบอกเลยว่าสวยนะไม่มีตัดต่อแน่นอนค่ะคุณลูกค้าขานะคะเม็ดอาร์คเรียงสวยทุกจุดไม่มีตัดต่อไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ ก็ให้ชมกันเลยใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะบอกเลยว่าเราค่อนข้างคัดรถนะคะสภาพดีๆมานะคะให้กับลูกค้าเท่านั้นนะคะเราไม่ย้อมแมวขายกับลูกค้าแน่นอน นะคะด้านในก็เป็นสภาพสดๆเลยนะคะยังไม่ทันกับสภาพเลยนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะเบาะหนังสีเบจนะเบาะเดิมโรงงานก็จะได้สภาพนี้เลยนะคะแต่ว่ารอการปรับสภาพเบาะด้วยนะคะบอกเลยว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะ ใช้งานได้จริงหมดเลยไม่มีชำรุดนะคะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยนะ หุ้มหนังสีดำนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีอ่าสีดำนะคะสี่ก้านด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะนะคะกระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะคะ คันนี้เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเอง ไมล์เดิมแท้โรงงานลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยค่ะ นะคะนี่เลยนะคะประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามนะคะสวยงามจริงๆนะลูกค้าขามาลองชมลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะก็กระจกมองหลังนะคะก็เป็นกระจกตัดแสงเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเลยนะสวยงามนะคันนี้นะคะอยากให้ลูกค้ามาลองชมลองขับรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเรา นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะของตัวอัลติสก็ค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรอ่าให้ชมรอยกระดูกงู นะคะสวยไหมเอ่ย สวยจริงๆนะคันนี้นะคะสวยงามเลยนะโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะกระจกเดิมโรงงานทุกบานนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ใครที่นะคะสนใจคันนี้นะบอกเลยว่ารีบจองรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าสเปคนี้หายากจริงๆนะมีเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะปีสิบสามนะคะ มาเดี๋ยวเรามาอยู่ในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะหัวน็อตนะคะตามฝากระโปรงต่างๆนะคะสภาพเดิมโรงงานนะไม่มีร่องรอยการชนหนักไม่มีร่องรอยการแกะ แงะไขของตัวน็อตเลยนะสภาพดีฝาท้ายโรงงานนะฝาท้ายเดิมโรงงานเลย รถคันนี้นะคะหลายคนกังวลมากเลยว่าติดแก๊สมาหรือเปล่ารถคันนี้นะคะเป็นน้ำมันล้วนนะไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะคะสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะเอาช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะมาตรวจสอบรถได้เลยนะคะ สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้นะ นี่เลยค่ะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะไม่ต้องห่วงตรงนี้นะ สองแสนนะคะเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปีสิบสาม คันนี้สีขาวนะใครที่กำลังตามหาอยู่อยากให้ลูกค้านะคะมาลองชมลองขับรถได้เลยนะที่บริษัทเรานะเพราะว่าสเปคนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะนะสภาพดีๆสวยๆค่อนข้างที่จะหายากเลย นะคะไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี โลโก้นะสัญลักษณ์ Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะเป็นโครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำนะ คิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ค่อนข้างสวยงามนะคะคันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะฟิล์มทึบนะคันนี้นะคะ private มาดูเชื้อเพลิงกันบ้างดีกว่านะคันนี้เติมน้ำมันเก้าสิบเอ็ดนะคะคันนี้เติมเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้านะคะ สำหรับใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะอยากให้มาลองชมลองขับกันได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมาไม่ถูกติดต่อหาเอมมี่ได้เลยลิงก์ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะทักกันเข้ามาได้เลยโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยงามนะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะใจกลางความสำคัญของรถทุกคันก็คือห้องเครื่องอึ๊บ นี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ นะคะให้ชมคานหน้าก่อน คานหน้าเดิมหรือเปล่านะคะเดิมโรงงานไหมลูกค้าดูนะคะ เดิมโรงงานแน่นอน นะคะคานไม่มีทำมาใหม่นะคะเพราะว่าเป็นคานเดิมโรงงานเดี๋ยวให้ดูรอยน็อตต่างๆน็อตนะคะเบ้าโช้คสภาพเดิมสวยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขไม่มีร่องรอยการชนนะคะเม็ดอาร์คตามจุดต่างๆยังสวยงามอยู่ นี่เลยค่ะน็อตฝากระโปรงนะ ไม่มีชนแน่นอนนะบอกเลยคันนี้เนียนกริบเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ แผ่นกันความร้อนโรงงานนะคะแผ่นกันความร้อนโรงงานยังคงสภาพเดิมเลยนะคะสติกเกอร์ตามอกนะคะตาปั๊มโตโยต้านะคะ ยังอยู่ครบนะไม่มีร่องรอยการชนจริงๆนะคะ อ่าให้ชมรอยน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะคะน็อตสภาพดีนะไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขนะคะ นะคะอยากให้ลูกค้านะคะมายนโฉมรถคันนี้ด้วยตัวเองที่บริษัทนะคะมาลองชมลองขับกันได้เลยนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรมาเห็นคันมาเห็นตัวจริงก่อนนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของ Altis เนี่ยค่อนข้างจะทนนะ ทนมากๆเลย ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องของเหลวแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยเราดูแลให้นะคะเราดูแลให้เรียบร้อยนะพวกแบตเตอรี่ของเหลว นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชมนะคะคลิปนี้แล้วนะและสนใจตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบสาม นะคะคันด้านหน้านี้นะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้งานไปเพียงนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะติดต่อกันมากันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่ด้านล่างใต้คลิปมีนะคะลิงก์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างใต้คลิปมีนะคะ add ไลน์กันเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะก็วันนี้นะคะขอขอบคุณลูกค้าท่านเลยนะคะที่อยู่ชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็รบกวนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ